สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง DMC News ในเวลาเช้านี้ค่ะ ผู้แทนพระองค์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็นประธานเปิดการประชุมชาวพุทธนานาชาติ เนื่องในวันวิสาขบูชาโลก ประจำปีพุทธศักราช 2559 เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมมวก 48 พรรษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลเอกอาชวิน เศวตเศรณี เป็นผู้แทนพระองค์ เปิดการประชุมชาวพุทธนานาชาติ เนื่องในวันวิสาขบูชาโลกประจำปี 2559 โดยได้จัดกิจกรรมวันวิสาขบูชานานาชาติครั้งที่ 13 เรื่องพุทธวิถีสู่สันติภาพโลก
เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้า
จัดขึ้นระหว่างวันที่
ประสูติ
22 ถึง 23 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตรัสรู้ ปรินิพพานได้กำหนดให้
ณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากล
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ความสำคัญนี้รัฐบาลไทยจึงได้เป็นผู้สนับสนุน
และศูนย์ประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานคร สำหรับการจัดงานดังกล่าว สืบเนื่องจากที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญ องค์การสหประชาชาติ ในคราวประชุมเมื่อปี 2542 ได้กำหนดให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของสหประชาชาติ และกำหนดให้จัดกิจกรรมในวันดังกล่าว ณ สำนักงานใหญ่และสำนักงานสาขาในเดือนพฤษภาคมของทุกปี ทั้งนี้ประเทศไทยโดยคณะสงฆ์รัฐบาลและประชาชน จึงจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองมาตลอดทุกปีจนถึงปัจจุบัน ทั้งระดับประเทศและระดับท้องถิ่นจนถึงระดับนานาชาติ ซึ่งถือเป็นอารยธรรมสำคัญของโลก ผ่านกิจกรรมทางวิชาการ ศาสนพิธี และวิถีชีวิตชุมชนไปสู่เวทีโลก